มวนี้ก็มาพบกับข้าพเจ้าอีกเซนเคยเนื่องจากมีน้องๆมีทำกันเข้ามาว่าเขาอยากจะทอดนอของเลียน BCL เนาะว่าใส่กระเป๋าได้ขั้นตอนทําอีกเลยเนาะเขาไปอยู่ที่ไปที่ Play Store ก่อนเนาะเขาไปที่ Play Store เนาะหลังจากนั้นเนาะเขาก็ดาวน์โหลดแอปตัวนี้เนาะคือคําว่า L อแบ่งใบ Bitcoin ค ryto เนาะอ่ะอันนี้ก็ให้ทุกคนเนาะเปิดไปที่คําว่านี้เนาะติดตั้งแล้วก็เปิดเข้าไปเลยเนาะกดไปที่เปิดอ่า อันนี้หน้าตาหลังจากเข้าดาวน์โหลดหน้ามันจะมาประมาณนี้อันนี้บางคนว่าเข้าสมัครใดแล้วตอนนี้ย่างเนาะอ่ะย่างเนาะหลังจากเข้ามาหน้านี้แล้วเนาะให้ทุกคนนะไปอยู่ที่นี่เนาะอ่า wallet เนาะไปที่ wallet ไปที่ wallet เนาะอ่ามันจะขึ้นคาว่าอ่า not no account yet register ก็คือทําอีกเราจะทาว่าย่างบ่ทันได้มีถ้าว่าบ่มีเนาะให้กดคําว่า register ตัวสีเหลืองๆนะกดไปที่ register เนาะ มาหน้านี้เนาะถ้าเขาจะใส่เบอร์โทรก็ได้เนาะหรือจะใส่เป็นอ่าอีเมลก็ได้เนาะข้าพเจา้าแนะนำเป็นอีเมลจะดีกว่า gmail ก็ได้ถ้าว่าเขาจือเนาะหลังจากนั้นเขาก็ใส่อีเมลที่เขามีแล้วเนาะอ่าเขาต้องมีอีเมลก่อนอ่าข้าพเจา้า,า,จาก็ใส่อีเมลเข้าไปนะ gmail นี่เขาต้องได้จือเนาะคันว่าวบ่จือก็บ่ไร่เช่นเดียวกันเนะเาเนะเขาต้องจือเนาะเขาต้องมีอยู่ในมือถือ พอมันจะส่งรหัส SMS เข้ามาใน Gmail ของเราเนาะอ่าเพราะฉะนั้นหลังจากเข้าจิีบแล้วเนาะก็เราใส่แล้วก็กดวัน e นี้เข้าไปเลยอยู่ในนี้เนาะมันจะเป็นการเอินวัดทาาว่า h o า m มนอีโอบอ d board ะคัน,ะนบอ o n men ก็ติก๊กเนาะแล้วก็ไปที่เลือกเนาะแต่ละภาดที่นี่มันจะบวกขคือกันเนะาะมินว่าให้เลือกแท็กซีนะ่เนาะบงบุกแท็กซี่แล้วก็กด verify เนาะ อยู่ในนี้นอกจากสร้างรหัสผ่านตัวนี้เป็นจุดที่สําคัญเนาะเพราะฉะนั้นทุกท่านต้องได้จื้อเนาะหลังจากนี้ก็ใส่รหัสผ่านแล้วก็กดไอเทมเวดเนาะแล้วก็อยู่นี่เนาะมันจะหมดเวลาเนาะไปเอาอันรหัสอยูทิเมียก่อนเนาะไะเอาอยูทิเมียก่อนยูทิเมีที่เขาตั้งไปเมื่อกี้นี้เนาะมานานี่เนาะถ้าว่าเขาใส่อยู่ในเครื่องนี้เนาะเขาก็เลือกยูทิเมีเนาะอันนี้คือข้าพเจ้าเองเนาะ มีจีเมลหลายอันเนาะเพราะฉะนั้นก็แนวเลื่อนสอบจีเมลที่เฮาปอนใส่มาที่โอเคนี่รหัสก็ส่งมาแล้วเนาะเอวแบ่งเนาะนในรหัสหกตนะัวเนาะรหัสนี้เราต้องส่งเลยไปเนาะอาจากนั้นก็คัดปี้มาเนาะหรือว่าชื่อมาก็ได้เนาะเป็นบระโยชก์คัดปีก็กดวางเข้าไปแล้วก็กดคําว่า I have read and agree นี่เนาะมันจะจิงขึ้นว่า register เนาะกดเข้าไปนะมันว่าลงทะเบียนนะ่ะ อันนี้ก็สมัครง่ายๆเนาะสมัครขั้นตอนง่ายๆแบบนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็นวิธีการสมัครก็เ er ป็นที่ยบหอยเนาะถ้าว่าเฮาอยากจะเพิ่มเติมก็สามารถที Jenny ่จะใดมีคำถามาอยากจะสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถที่จะคอมเมนต์ในใต้คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาตอบให้แต่ท่านใดที่มีคำถามอยากจะสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถที่จะทักหาเบอร์แอปได้เดี๋ยวจะวางลิงก์อยู่ในคลิปนี้เนาะสุดท้ายนี้นะครับเจ้าเองก็มาให้มาสอนก็ประมาณนี้นะขอบใจสักใดีจ้า